ครับสวัสดีพี่น้องเพื่อนสุขุสุคนพบพอกับสองบ่าวเอื้อ Channel เด้อพี่น้อง วันนี้ก็ค่อยค่ำแล้วป้าบุญเพิ่นกำลังนึ่งข้าวนึ่งน้ำอยู่พี่น้อง บรรยากาศค่อยค่ำลงแลงพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ดูสบายดีกำลังสิลาบปลาบ่
กำลังสิลาบปลา มันก็มันยังแข็งอยู่แล้วก็เลยแช่ไว้ก่อน
เออป้าบุญ เฮ็ดหยังกิน ดังไฟนึ่งข้าวพี่น้อง
จบละ
<laughs> นึ่งข้าวแล้วแหละ
มันถูกเหรอ
ปา
ไม่ได้
ดโธ่
หนึ่งไว้
คือหนึ่ง
ตกนะ เขา
คือหนึ่งไวแท้เตรียมตัวสิเมื่อละบ่
เมื่อแล้วก็จะเอาไว้ก็ละป่าเลย
เออ
ละป่า
ปาดปากกระโตใหญ่ๆมึงเนี่ยผมพี่น้อง
นี่เป็นน้ำแข็งเลยแต่
ยังเป็นน้ำแข็งอยู่
หวานแข็งหวานแข็ง
มันตัดบ่ได้
เออ
หวานแข็งแข็ง
ป้าบุญเพิ่นนึ่งข้าวนึ่งน้ำแล้วแหล้วพี่น้องต้มน้ำสิเฮ็ดปลาอีกเพิ่นวะ เด็กๆไปไส
นี่มาเลิกเงียน
คือเลิกค่ำแท้มื้อนี้นะ
เอ้ยมาก่อนยังเห็นน้องนั่นยังว่า
เออ บ่แม่น
เอ้ยปลัดยังบ่ว่า
บ่แม่นพากันไปเบิ่งรถอันจกบ่ เล่นกีฬาบ่
ยังว่า
สิพามาเบิ่งอัน พ่อน้องทามเพิ่นกำลังเฮ็ดลาวพี่น้อง โอ้ยบรรยากาศ ค่ำแล้วพี่น้องมันก็ เริ่มหนาวเริ่มหยังละ อันนี้เรือนถ่านเพิ่น ข้างห้องน้ำ ฮ้วย คือบ่ให้มันขาด
สบายดีพี่น้อง
<laughs> พ่อคู่แฝด อันนี้สิสร้างห้องไว้ให้ผู้ใดนี่นะฮะ สร้างห้องให้อำมาลาบ่ เพิ่นกำลังเฮ็ดเล้าพี่น้อง
เอ๊ะกินเยอะๆนะ
เสาดังมันบ่ต่ำไปบ่พ่อน้องทำ
นะ
ตัวดังมันน่ะ ข้อยว่าอยากต่ำอยู่เดะ
ฟังมันสั้นเลยเป็นพลาด มันขึ้นมุ้งเลยมันยืนบิดเนี่ยแล้วแซง
เออใส่สังกะสีใหม่บ่
ยากบ่ยังก็ต้องเอา
ตัวเก่าเจ้าไปเฮ็ดเทิบๆจั่งซี้นะ ซ้ำสิยาโลด เออ
มันจะเอาตัวเก้าแล้วก็จีห้านกระดานเรือมันเด้มาติดเอาอะ
โอ้ย มันบ่ได้อยู่เด้อ คันตัวใหม่น่ะเฮ็ดเนิบๆมันสิได้อยู่ คันตัวเก่านั่น
เออ ว่าแต่อยู่บ้านเขาบ่ใหญ่เฮ็ดนะห้วย ยอกลีได้สัตว์จิกเล็ก เป็นบอกเมียไปหาเสื้อมาผูกแอวไว้เด้อ
<laughs> อันนี้มันอยากต่ำไปจักหน่อยอยู่เดะเสาตัวนี้ เฮ็ดน้อยหรือเฮ็ดใหญ่นี่นะ
ฮะ
น้อยกว่าเก่าแล้วเนาะ
จัก
หรือว่าส่ำเก่า
เบิ่งแล้วก็ว่าใหญ่กว่าเก่าเด้
เนี่ยใหญ่กว่าเก่านะได้ไหมมันได้สิยาวได้
หือเอาไม้ใหม่เบิด
เอาไม้ไม้เบิด เอาแต่เสามันนี่บ่
เก่านี่ บ่ได้เอาเลย
เออ เอาแต่เสามัน
ไม้เก่านี่
อืม
มัดบ่ได้
ไม้ไม้เนี่ยเอาไม้มันได้ไส ไม้เฮือนนะ
มั่งมาแต่บ้านกู
ไม้เฮือน
เอาร้อยกู
อืม
เอาร้อยอยากเฮ็ดแต่ก็เรื่อยไม่เห็นเอาร้อยบัด
อืม
มันปวกกินไปแล้ว
<coughs>
ยังว่าข้าวเฮ็ดนี้ปวกนะนะก็ดิ
บ่ได้เอาลงไปแช่น้ำไว้บ่ซะ
ของเก่าขึ้นแต่น้ำขึ้นมากับปวกกิน
อ๋อ เอาขึ้นมาก็กินอีก
แล้วสิเอาลงอีกบาดนี้
โย่
<laughs>
<laughs> โพดได้เฮ้ย
ไว้เลยปวกว่า อ่าสิเรียกสิเบิ่งแน่ปวกมีแต่ปวกแม่งใหญ่
ลมนะโพดโพดลม เด็กๆยังบ่เลิกโรงเรียนอยู่
โอ้ซื้อบ่ ไปอยู่ก็มี
เฮ็ดเหล้าข้าวไว้เก็บข้าว
สร้างต้นเช้าใกล้มา
เพราะว่า อัน ข้าวมันเต็มเรือนอำมาลาอยู่เพิ่นก็เลยเฮ็ดเล้า นาหลายนี่เล้าหลังเดียวนี่มันสิพอบ่ฮึ
บ้านเด้หลัง
สมควรเอามาไว้อยู่พี้แล้วล่ะ
เออมีนาไปแล้วนะก็ดี
ปีหน้าสิออกมานาบ่ โรงสีอยู่ใกล้อยู่ซะ
นี่โอ้
บ่ใกล้บ่
ลาซื้ออีกหกสี่
เออให้อำมาลาซื้อโรงสีน้อยนั่น หมื่นปลายนะ
ยึดได้อยู่ได้ไม่เท่าจมมือซื้ออยู่
ต้องเอาตัวบักอันหมื่นปลายเด้อเอาสักอันหมื่นหมื่นเจ็ดหมื่นแปดนั่น คักอหลีซาเอื้อยข้อยซื้อมาน่ะ
พักบ่
คักอันบักสีแดงตัวใหญ่ๆน่ะ
มันพักแต่พังเบิ้ง คอยรถว่าญาติแก็บลงน้ำ
บ่มีแกบ มีแต่หำ
น้ำบ่
เป็นหำล้วนๆเลย บ่มีแกบเลย ข้าวก็เป็นเม็ดรับซ่าบอยู่
มีแยกได้บ่เพราะว่า เพราะว่าตัวมือฝ่ายมีแยกได้เขาว่า
เอ๊ะ
เออ
มื้ออื่นเลยไปแปลงใดให้เฮาได้เด้อ ลูกสาวให้พ่อเด้อ
ฮะ
สาวบ่ได้ซื้อมา
ไหนอะไรเงี้ย
อันใดบ่ได้เป็นหยังดอกอันบ่พอต่อบ่อันนั้นน่ะพวนเฮ็ดเป็นนั่นเลย
อากูยหมอต่อซื่อๆก็มานั่งสร้าง
เพราะว่าพวกเขานั่นเอาเอาไม้ยัดเขาก็คนเฮ็ดบ่เป็นน่ะลีแต่เช้าอาทิตย์น่ะสิ มันเฮ็ดได้ซำนี้แล้วอ่ะ
เอาไม้ยัดเอา
<laughs> ดัน เดี๋ยวจะทำไมเนาะ
พอน้องทำกำลังตัดใหม่อยู่ครับ สิเอาหยังแอ้มบัดนี้
แป้นนี่แหละเด้อ
โอ้ แป้นกล่องมารับทราบ
แป้น แป้นมามาแต่เจียงมาแต่
อืม
ไอ้ลุงรัก
แป้นแอ้มแล้วบัดนี้เนี่ย อันข้างในนั่นสิยาเอาบ่หรือว่าแนวใด
อย่า ไว้นี่แล้วพี่น้องก็อย่า
สูตรเก่า อยากได้สูตรใหม่บ่
มีอยู่แต่ว่า บ่ได้เฮ็ด
<laughs> อันอยากได้สูตรใหม่เลยสิบอก
เฮ็ดของมันธรรมดา
เอาสูตรใหม่ของเฮาน่ะมันจั่งบ่ได้จั่งบ่ได้ยาหลายเทื่อ
อยากดู
บ่แหล้ว เจ้าของเลาหักพู้นล่ะ ปาดท่อแป๊บน่ะยิงน็อตใส่โลด ปาดท่อแป๊บน่ะ ท่อ ท่อ พี วีซี น่ะ ปาดเป็นเส้นเป็นเส้นแล้วก็เอาไปทาบ ทาบไว้อยู่ในอันหม้องมันเป็นรูแล้วก็น็อตยิงเลย จบ
เอาเลยบ่
แล้วเลย ซุเฮาเฮ็ดแล้วได <laughs>
โอ้ไม่น้อยไม่ใหญ่นักเอาตัวใดตัวนี้บ่ อย่ามันหัก
เดี๋ยวสิไปอัน เด็กๆมาแล้วพี่น้อง เด็กๆมาแต่โรงเรียนแล้ว โอ้ มาพ้อกองขี้ดิน <coughs> อ่า ซิมอนคอนชัยเลิกโรงเรียนแล้วบ่ เลิกแล้วมื้อนี้คือเลิกค่ำแท้
แล้วไปเอาผักกระเดานะสบายดีป้าลุงสบายดีป้าลุง
อืม ไปเอาผักกะเดาห้องกะมาบ่
ไม่ติงยั่วมาได้
น้องทอม
สบายดีป้าลุง
โอ
ไอ้ที่มันไปเล่นบัก้ลี่นะส้มไหน
คักอยู่เหรอ
เอาเอาดอกช่วยนะมาถ้าส้มเยอะมาละ
เด็กๆพ้อขี้ดิน ทั้งหมาทั้งคนบัดนี้ เอ้า
นี่ฮะ
<laughs> เด็กๆพ้อขี้ดินพากันเล่นขี้ดินแล้วพี่น้อง เล่นหมากลักลี้เพิ่นว่า <laughs> พู้นน้องทำ น้องทำอยู่พู้น <laughs> เล่นหมากลักลี้กันพี่น้องเพิ่นว่า พี่น้องเคยเล่นบ่ อั่น สมัยแต่คราว อั่น อ่า แต่กี้น่ะแบบว่า เดือนแจ้งเนาะพากันเล่นหมากลักลี้ หากันว่าซั้นเนาะพี่น้องเนาะ กลางค่ำกลางคืนนี่แหละแบบ แบบ แบบ อั่น เดือนแจ้งเดือนหยังนะ เขาเจ้าก็สิเล่นหมากลักลี้กัน อ้าว แล่นใส่ปิดปิดบัดนี้ นี่แหละพี่น้อง คิดฮอดตอนสมัยเด็กน้อยเนาะ เล่นหมากลักลี่กัน เป็นว่าคลิปนี้บ่าวเอื้อก็เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้อง